เยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การแข่งขันนะการเฟ้นหานักกินข้าวสตูลิ้นวัวประจำยุทธภูมินี้นะครับรสดีเด็ดบ้านคุณนพเมื่อสักครู่นี้เราคุยกับพี่นพไปแล้วโหเกี่ยวกับความเป็นมาแล้วก็เมนูเยอะแยะมากมายเลย
มีความน่ากินและพี่นพก็เลือกมาให้เป็นข้าวสตูลิ้นวัวซึ่งเป็นสมัยคุณพ่อ
ฮะ เรียกว่าเป็น original เป็นระดับตำนานไงพี่
เขาบอกว่าเกิน50 ปีเขาเรียกว่าเป็น legend เลย
โอ้โห
แต่เห็น legend แบบนี้นะสอง
ครับพี่
ของรางวัลของเรา
เฮ้ยอยากรู้ขึ้นมาเลยมีของรางวัลอะไรฮะ
อยากรู้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
ของรางวัลพิเศษสำหรับผู้ชนะเป็นอะไรไปดูกันครับผม
สำหรับของรางวัลที่ผู้ชนะของเราจะได้พาแก๊งไปร่วมฟินมื้อพิเศษวันนี้ไปกันที่ร้านกุ้งถัง ร้านต้นตำรับเจ้าแรกของประเทศไทย เปิดส่งตรงความอร่อยมากกว่า 8 ปี ปัจจุบันมีถึง 6 สาขาเลยทีเดียว ความพิเศษที่ไม่เหมือนใครก็คือ ซอสสูตรพิเศษที่มีรสชาติส่งตรงมาจากต้นฉบับแบบอเมริกันซีฟู้ดแท้ๆ ด้วยการนำเข้าเครื่องเทศทั้งหมดกว่า 15 ชนิดจากอเมริกา เนรมิตรสชาติออกมาเป็น Bang Bang Sauce ซอสลับสูตร original ของทางร้านที่ไม่มีส่วนผสมของพริกเผาหรือนม แถมเลือกความเผ็ดได้มากถึง 5 ระดับ อยากอร่อยแบบจัดเต็มต้องสั่ง Mix Seafood Set XL ที่ยกขบวนมากันครบไม่ว่าจะเป็นกุ้งขาว กุ้งแม่น้ำ หอยตลับ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ปลาหมึก และปูม้า ด้านรสชาตินอกจากจะเข้มข้นเต็มคำจากซอสแล้ว แน่นอนว่ายังหวานฉ่ำ เพราะความสดใหม่ของวัตถุดิบที่ส่งตรงจากฟาร์มทุกๆวัน ที่ทางร้านคัดไซส์พิเศษเน้นๆเต็มๆคำ ร้านนี้ไม่ได้มีแค่กุ้งถังเท่านั้น ยังมีเมนูกุ้งดองซีอิ๊วที่ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ พร้อมสาหร่ายย่างคู่กันเป็นที่สุด และยังมี corn cheese ข้าวโพดชีสคลุกเคล้าส่วนผสมสูตรลับของที่ร้านทำสดใหม่ทุกออเดอร์ Homemade cheese ball มันฝรั่งแท้ๆบดปั้นเป็นก้อนอัดแน่นด้านในด้วยชีสก้อนโต ชุบเกล็ดขนมปังทอดกรอบๆที่ทางร้านทำเองเช่นกัน และอีกของทานเล่นสุดฮิตก็คือคางกุ้งสดทอดกรอบ อร่อยเคี้ยวเพลินกันเลยทีเดียว เมนูใหม่เอาใจสายเส้น มาม่าซอสกุ้งถังผัดไข่กุ้ง ที่มาเพิ่มมิติความอร่อยด้วยท็อปปิ้งไข่กุ้งที่ให้แบบไม่หวงเลยล่ะครับ ร้านกุ้งถังเขาส่งมอบประสบการณ์ทานอาหารทะเลพรีเมียมแบบสนุกสนานในราคาหลักร้อยเท่านั้น เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งมื้ออาหารแสนสนุกไม่ว่าจะกับแก๊งเพื่อนหรือครอบครัวแน่นอนเลยครับ
อ่าฮะ
กลับมาในรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กในสัปดาห์นี้ดีกว่าลูกพี่
อืม
ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ต้องบอกเลยนะฮะลูกพี่เจอเขาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบว่ากระปรี้กระเปร่า
เห็นแล้วรู้สึกแบบสดชื่นตาค้าง
ที่ค้างนานขนาดนี้เพราะว่านึกบทต่อไปไม่ออกใช่ไหม
อยากเจอเขาแล้ว เชิญเขาเข้ากันดีกว่า
นะวันนี้ผู้แข่งขันของเรานะเป็นสามสาวบาริสต้าเดี๋ยวพี่เจอกันทั้งสามคนแล้วพี่จะใจสั่นเลยนะ
จริงมากเด็ดใช่ไหม
เดี๋ยวงั้นจัดไปเลยนะไปพบผู้แข่งขันคนแรกของเรากันเลยครับ
คนแรกคุณแพรวสุภาวดีศรีวัฒนชัยอายุ 21 ปี บาริสต้าสายกินเจ้าของฉายานักกินยอดกตัญญูเห็นตัวเล็กๆอายุน้อยๆแบบนี้ประมาทไม่ได้เลยครับเพราะเธอมาแบบนิ่งๆแต่พร้อมเชือดคู่แข่งทุกคนแน่นอนแต่ว่าจะมั่นใจขนาดนี้ไม่ได้นะครับคุณแพรวคู่ต่อสู้ของเราอาจจะกินโหดมากก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือน
ถามแพลวดีกว่าวันนี้ ถ้าวันนี้แพลวชนะแพลวจะพาใครไปฟินครับ
พ่อกับแม่ค่ะ
อ้าวโห
บาริสต้าเขาเรียกว่าบาริสต้ากตัญญู
เขาชอบกิน
น่ารักมากจริงเธอมามีถึงวันนี้ด้วยความกตัญญูของเธอและเธอกำลังจะก้าวต่อไปเป็นบาริสต้าในอนาคตที่มีอนาคตที่ยาวไกลสู่ระดับโลก
ฮะ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ทางรายการของเรา รถเข็นหนึ่งคันครับ
มาขอมอบให้เธอไปประกอบอาชีพ
ครับ
ย่านไหนครับจองไว้ย่านไหน
เขาบอกเร็วเหอะ เขาหิวแล้วอยากแข่งแล้ว
หิวจะแย่อยู่แล้ว นะครับผมง่วงจะแย่แล้วพี่คุยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวให้เขาไปพักผ่อน
โอเค
ก่อนมา
นะครับผมน้องแพรกินให้winแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับ
คนที่ 2 คุณฝ้ายการินประกอบไวยทยกิจอายุ 26 ปี บาริสต้าสายกินเจ้าของฉายานักกินมือชงเห็นเป็นสาวเท่ๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วมากับความน่ารักสดใสเต็มร้อยเลยล่ะครับแถมยังถ่อมตัวแบบสุดๆด้วยหรือว่าที่จริงแล้วเธออาจจะกินดุจริงๆอันนี้ผมก็ไม่รู้ยังไงก็ต้องไปรอชมกันก็แล้วกันครับ
น้องฝ้ายอยากทานกาแฟที่น้องฝ้ายปรุงเนี่ยต้องไปทานที่ไหน
ของหนูตอนนี้อยู่แวนฮาร์ดค่ะร้านมีที่ไอคอนสยาม
เฮ้ย
แล้วก็มีที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์เซ็นทรัลพระราม 9
เซ็นทรัลพระราม 9
ปกติวันหนึ่งเราทำสักกี่แก้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนร้านอยู่ร้านเดิมอ่ะเป็นร้อยเป็นร้อยเหมือนกัน
ร้านเดิมอยู่ที่ไหนตอนนั้น
อยู่นนทบุรี
นนทบุรี
นี่เป็นร้อยแก้วนี่ไม่ธรรมดานะ
โห
ไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่
นะครับ
แล้วถ้าวันนี้เราชนะเราจะพาใครไปฟินครับสุดยอด
ยัง
ครับ
ก็แฟนครอบครัว
นี่
เห็นไหมแฟนมาก่อนครอบครัว
ไอ
ครับคิดเอาเองแล้วกันครับผมแฟนนั่งยิ้มแล้วนะเฮ้ยกูสำคัญกว่าครอบครัวว่ะ
โอเค โอเค เออ
ไม่สำคัญเหมือนกันพาไปกินพร้อมกัน
ครับผม
สำคัญไปกินด้วยกัน
ครับผม
ดีมากให้เขาไปพักผ่อน
รอดูว่าตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับกินให้winแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับน้องฝ้ายครับ
และคนสุดท้ายคุณใบเตยปริยานุชอุดมไร่อายุ 28 ปีบาริสต้าสายกินเจ้าของฉายานักกินตัวยงนักชงตัวจริงต้องบอกเลยว่าคุณใบเตยของเราเหมือนจะเป็นพี่ใหญ่สุดในหมู่นักแข่งของเราในวันนี้นะครับอาจจะมีประสบการณ์การกินมามากกว่าน้องๆก็ได้และดูจากทรงแล้วน่าจะกินเยอะใช่เล่นด้วยแต่ว่าใครจะไปรู้น้องๆตัวเล็กที่เป็นคู่แข่งอาจจะกินโหดกว่าพี่ใหญ่อย่างคุณเตยก็ได้
ลูกค้าเยอะไหมครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยมากินกาแฟค่ะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรต่อคิวกันนานมากเลย
อะไรอ่ะ
ร้านเขามีเนี่ยรู้เปล่าเขาเป็นบาริสต้าคนเดียวนะที่ลูกค้ามารอชิมฝีมือเขา
อายา
มายืนต่อคิวแล้วเชื่อไหมร้านเป็นกระจกอย่างนี้ใช่ป่ะ
เออยังเออยังไง
อืม
ลูกค้าทุกคนเว้ย
รู้ได้ไงพี่อะรู้ได้ไง
ทำไมเรารู้ทำไมเรารู้อ่ะ
กูก็อยู่ตรงนั้นไง
อ๋อ
กูยืนเกาะกระจก
เออ
เขาน่ารักเขาสวย
มีลูกค้ามาจีบไหม
ก็มีนะคะมาแบบ
เยอะไหม
เอาเบอร์ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอให้นามบัตรอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมาให้กันง่ายขนาดนี้เลยเหรอจริงเหรอ
ใช่ใช่
เหรอ
ใช่
แล้วเคยมีพิธีกรจีบไหม
นั่นน่ะสิยังไม่แน่ใจแถวๆนี้แหละ
แล้วอยากโดนพิธีกรจีบไหม
มึงอยากโดนมึงเว้นด้วยดิอยากโดน พิธีกรจีบไหมอย่าเว้นไกลอย่าเว้นไกล
เออ อยากโดนพิธีกรจีบไหม
เข้าเรื่องเลยดีกว่าไหมคะ
ปกติครับใบเตยเป็นสายไหนสายไหน
เป็นสายลาเต้อาร์ตค่ะ machine
ถามนิดนึงถ้าวันนี้เราชนะเราจะพาใครไปฟินครับ
อืมต้องพ่อเลยค่ะถ้าพี่ต้องเห็นพ่อเตยแบบสัก
โอ้โห เป็นไง
ทำไม
เต็มตัวเลยอ๋อ
เหรอ
เตยตักให้เหรอ
อ่าใช่แล้วก็มีช่างสักดังๆสักให้แก
ครับผม
งงว่ะ
ไม่แกเป็นช่างสักไง
อ๋
แกเป็นช่างสักด้วย
อ๋อ ใช่
อ
ครอบครัวเป็นช่างสัก
เรียกว่ามีการเก็บผลงาน
เพราะฉะนั้นด้วยใครจะมาเป็นแบบแฟนเขาหรืออะไรเว้ย
ต้องผ่านพ่อก่อน
อันนี้
ต้องผ่านพ่อคือให้พ่อเขาสักก่อน
<laughs> ไม่ใช่
ถ้าพ่อเขาสักเสร็จโตให้ใบเตยสัก
จองคิวเลยจองคิวพ่อสักเลย อะไรแบบนั้น
สองโทรไปจอง เนี่ยเขาสักสวยด้วย
สักสักตรงไหนก่อนพี่อ่
เอาวันนี้
เอาตรงไหนสักเอาสองถ้าให้เลือกสักสักอย่าง
า
ก็ต้องนี่ดิข้างนี้ยังว่างอยู่
สัก ไอ
อ๋อหมายถึงหัวใจหรือว่าอะไรคะ
ก็จบแล้วแหละให้จบมาอย่างเงี้ย
หมายถึงหัวนมด้านซ้ายว่างั้นแหละรู้อย่างนั้นเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวให้เขาพักผ่อนก่อนนะฮะ
ได้เลยนะครับผมโอ้โหดูว่าทรงดีมากเลยทีเดียวสำหรับการแข่งขันการกินในครั้งนี้สำหรับน้องใบเตยนะกินให้winแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับ
บาริสต้าสาวสวยทั้ง 3 คนของเรามาพร้อมความสนุกสนานสดใสและเรียกได้ว่ามาเพื่อเป็นแชมป์กันทุกคนจริงๆไม่มีการอ่อนข้อให้กันแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าแต่ละคนจะกินกันเข้าไปได้เยอะจริงๆหรือเปล่าเนี่ยต้องรอลุ้นกันพร้อมๆกันเนี่ยแหละครับแต่ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันก่อนดีกว่ากติกาก็คือทั้ง 3 คนต้องแข่งกินข้าวหน้าสตูลิ้นวัวให้ได้จำนวนจานมากที่สุดในเวลา 1 ชั่วโมง ระหว่างการแข่งขันเราจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนคนละ 2 รอบ เพื่อที่จะเพิ่มความสนุกสนานตื่นเต้นให้กับการแข่งขัน เมื่อหมดเวลา 60 นาที ทีมงานจะนับจำนวนจาน ใครที่กินข้าวหน้าสตูลิ้นวัวได้มากที่สุด คนนั้นจะได้เป็นแชมป์นักกินข้าวหน้าสตูลิ้นวัวกระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมิรสดีเด็ดบ้านคุณนพของเราไปเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับทราบกติกากันทั้งประเทศพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะ
ถูกต้องฮะ
เนี่ยลูกพี่
ซาวเสียง
จัดไป
ซาวเสียง
เช็คความพร้อมกันหน่อย
เอาหรือยัง
มา
4 3 2
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคคงได้เท่านี้จริงๆไปเลยครับผม
นะ
เริ่มกันแล้วล่ะครับสำหรับศึกการแข่งกินข้าวหน้าสตูลิ้นวัวของ3บาริสต้าสาวสวยของเรา แต่ละคนนี่ก็กินกันเร็วตั้งแต่ช่วงต้นเกมการแข่งขัน ถ้าให้เดาตอนนี้คงยากว่าใครจะสามารถคว้าแชมป์ของเราไปได้ในสัปดาห์นี้ แต่เมื่อแข่งกินถึงช่วงท้ายๆแล้วใครจะกินได้เยอะกว่ากัน ก็ต้องไปดูกันครับ
อร่อยค่ะ รู้สึกว่าน่าจะกินได้เยอะเลยวันนี้
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
น้องถ้ากินไม่หมดเอามาให้พี่ได้นะ
ไปหาน้องแพรวกันก่อน
มาแพรวมาแพรว
นี่นะน้องแพรว
การกินของแพรวเป็นไงนะ
การกินของน้องแพรวเนี่ย สังเกตว่าน้องแพรวเนี่ยจะกินอะไรก่อนนะ
อ้าว
กินข้าวกับ
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนแล้วค่อยเหลือแต่กับ
จริง ๆ แล้วถามว่ามันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะพี่ก็ไม่สามารถไปพูดได้ว่าแบบใครชอบไม่ชอบต่างกันแต่ว่าถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่จะคลุกเข้ากันแล้วกินทีเดียว
น้อง
สู้ๆนะสู้ๆนะ
สู้ๆนะสู้ๆนะนะครับ
ยังอีกยาวไกล5 นาทีเองไม่ต้องรีบนะฮะ
ค่อยๆไป
ไปสอง
โอเค
คนต่อมา
มา
คนต่อไปนี่สองสังเกตว่าเขาจะกินยังไงนะ
นี่คนนี้เขากินพร้อมกันเลยลูกพี่
กินพร้อม
น้องฝ้ายนี่เขาจะทานข้าวพร้อมกับอ้าวแหม่กำลังบอกกินพร้อมกันเลยนะเนื้อหมดก่อนเลย <laughs> มันอร่อยยังไงน้องฝ้าย
เป็นไงบ้าง
รสชาติเป็นไงรสชาติ
ตัวซอสมันอร่อยอะค่ะ
นี่ไง
อร่อยจริงนะอร่อยจริงตอนที่เรากินนี่คือแบบเด็ดเลยนะ
แล้วพอแบบคลุกกับข้าวอะอร่อยแล้วอะ
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยใช่ไหม
ฮะน้องฝ้ายไม่ต้องรีบนะครับ
เดี๋ยวเวลาเยอะนะสู้ๆนะเอาจากพี่เดานะ ไม่ต่ำกว่า 30-40 อ่ะ
โอ้โห เอาเรื่องอะดิ
จริง
อายุอะคะ
ไปครับ
อายุเหรอคะไปเลยทีเดียว มาที่นะครับบาริสต้าสาวสวยคุณพ่อดุนะครับผมคนนี้
สองรู้เลยว่าพ่อเขาดุ
เขาบอกว่าพ่อเขาดุนะ
จริง
ต้องผ่านพ่อเขาไปก่อนคุณพ่อเขาเป็นศิลปินด้วยไง เฮ้ยนะฮะน้องใบเตย
วิธีการกินของใบเตยนี่พูดจริงก็เหมือนพี่
จริงยังไง
อันนี้จริงคือถ้ามาอย่างเงี้ยเราจะคลุกข้าวเข้ากับน้ำกับสตู น้ำมันจะไปแทรกทุกอนูของข้าวแล้วมันทำให้กินง่าย
ใช่
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
จริงๆจะบอกว่าถ้าจะไม่ต้องเคี้ยวเลยอะกลืนแล้วแหละจะกลืนแล้วเนี่ย
คือมันนุ่มขนาดนั้นเลยใช่ไหม เอาใจช่วยนะฮะคือไม่ต้องรีบทานนะเวลาเหลือเยอะเลยนะครับผม
โอเคแต่สิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเตรียมตัวลูกพี่ อย่างที่ลูกพี่บอกไง
ไม่ง่าย
เราไม่ได้ให้กินกันชิวๆสบายๆอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าโจทย์เซอร์ไพรส์ในรอบแรกรออยู่ครับ
ผ่านช่วงแรกของการแข่งขันกันไปแล้วสำหรับศึกดวลบาริสต้าทั้ง 3 ของเรา ในเมนูข้าวหน้าสตูลิ้นวัว ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยกินกันเร็วตั้งแต่เริ่มต้นกันทุกคน แถมยังมีบลัฟกันระหว่างกินอีกด้วยสุดยอดจริง ๆ ทั้งสนุกสนานจนลุ้นไม่ถูกเลยครับว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวเต็งของเราในสัปดาห์นี้ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าการแข่งขันของเรานั้นไม่ได้จะกินกันแบบง่ายๆ เราจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์ถึง 2 รอบให้ทุกคนได้ทำกันเหมือนทุกครั้งอีกด้วย และวันนี้สาวๆทั้ง 3 คนของเราจะต้องเจอกับโจทย์เซอร์ไพรส์อะไรกันบ้าง จะเป็นยังไง รอติดตามชมกันช่วงหน้าครับ